ประเด็นนี้นะผมว่ามันเป็นอะไรที่น่าเกลียดมากๆผมไม่อยากเชื่อเลยการที่มีตำรวจคนหนึ่งนะทำความผิดที่ร้ายแรงขนาดนี้นะ จะได้รับการดูแลอย่างดีเลยนะ นะมีถึงขนาดสั่งให้นายพลไปรับตัวด้วยนะ ใช่ไหม แล้วนายพลที่ไปรับตัวเนี่ยผมว่าก็ จริงผมก็รู้จักนะพี่พี่เอกรัตน์นะ เรียกแกว่าพี่เอกรัตน์ เคยเจอแกนะแกก็เป็นพลตำรวจตรีนี่ต้อง โอ้โหกี่ปีแล้วเนี่ย คนอื่นก็ไปเป็นพลตำรวจโทตำรวจเอกกันหมดแล้วพี่ยังอยู่พลตำรวจตรีอยู่เลยอ่ะ นะผมว่าบางที นะ แต่พี่พี่เอกรัตน์เสียฟอร์มนะงานนี้นะ ผมไม่รู้ว่าทำไมพี่เอกรัตน์ถึงให้ความสำคัญกับนักโทษขนาดนี้ เขาเป็นผู้ต้องหาฆ่าคนตายครับ เป็นผมผมไม่สนใจหรอกคุณมีหน้าที่ไปมอบตัว ผมจะไม่ไปรับคุณแน่นอน ก็ต้องปฏิบัติให้มันเหมือนกับตำรวจปฏิบัติกับผู้ร้ายนะ แต่การที่ไปรับแบบนี้นะผมว่านะ จะว่าไปในเกจะซวยไหมเนี่ยถ้าเกิดมีคนเอาเรื่องนะ นะพี่เอกรัตน์นะผมนี่ห่วงพี่เหลือเกินนะ เป็นคนไปรับ ผู้ต้องหาฆ่าคนตาย แล้วก็มาดูแลอย่างดีแล้วก็โอ้โหนะ นำส่งตัวไป เป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โต มีการแถลงข่าวเคยมีนักโทษคนไหนบ้างครับ มีผู้ต้องหาคนไหนบ้างที่ได้รับสิทธิ์ในการพูดกับนักข่าว เคยมีไหมครับ ผมว่าแม่งไม่เคยมีในประวัติศาสตร์เลยนะมีไหม นักโทษคนไหนบ้างที่ได้สิทธิพิเศษขนาดนี้ หลายคนเรียกร้องนะ ก็ยังไม่มีสิทธิ์ที่ได้คุยกับนักข่าวนะแต่นี่มีการให้สัมภาษณ์กับนักข่าวแล้วการสัมภาษณ์เนี่ยผมดูจากฟังฟังหลายคนนะ ก็ออกลูกหล่อซะด้วยนะครับ กลายเป็นว่าแก้ต่างผ่านสื่อเรียบร้อยเลย นะ เห็นไหมครับ ผมนึกว่าประเทศเรานี่แม่ง มาตรฐานอยู่ตรงไหนวะ ทำไมประชาชนไม่ได้รับการดูแลแบบนี้เลยนะบางทีนะนึกถึงสงสารเด็กๆเลยนะ ที่วันนี้ออกไปชุมนุมเรียกร้องสิทธิ์ของตัวเองครับ ชุมนุมเรียกร้องอนาคตตัวเองนะแต่โดนคดีความ นะครับคัดค้านการประกันตัว นะครับทั้งที่มันเป็นเรื่องที่เขาออกไปเรียกร้องสิทธิ์ของเขานะ เขารู้สึกถึงไม่มั่นคงในอนาคต ใช่ไหมครับเขาออกไปชุมนุมเรียกร้องในสิทธิ์ในอนาคตของตัวเอง ก็ไปคัดค้านในสิ่งที่เขาไม่เห็นด้วย มันก็เป็นสิทธิ์ตามระบอบรัฐธรรมนูญนะระบอบประชาธิปไตยก็เป็นแบบนี้นะ ไม่ต้องพูดรัฐธรรมนูญดีกว่านะระบอบประชาธิปไตยก็คือ เสียงเป็นของประชาชนอำนาจเป็นของประชาชน ถ้าประชาชนไม่เห็นด้วยประชาชนก็ต้องส่งเสียง มันจะมีวิธีการไหนนะครับที่จะดีไปกว่าการออกมาชุมนุมประท้วง จริงไหมครับพี่น้อง แต่วันนี้การออกมาชุมนุมประท้วงเรียกร้องต่อต้าน กลายเป็นสิ่งผิดกฎหมายในประเทศนี้ เออนะครับ ใช่ไหม เออ ผมก็เลยรู้ว่าเฮ้ยบ้านเมืองเราเนี่ยเราจะทนอยู่สภาพแบบนี้กันไปได้อีกนานขนาดไหน ถึงเวลาอย่างที่พวกเราจะต้องออกมาเรียกร้องตะโกนกันให้ดังขึ้น อยากเห็นการเปลี่ยนแปลง วันนี้ดูข้าราชการกระทำของพวกเราสิครับ เขาไม่ได้สนใจความรู้สึกประชาชนเลยนะ อืม ใช่ไหมครับ ลองคิดดูดิว่าเฮ้ยวันนี้เราโดนเขาทำแบบโอ้ย เขาไม่ได้แคร์ความรู้สึกของประชาชนนะเขาแถลงข่าวรับดูแลผู้ต้องหาฆ่าคนตายอย่างดีเลยนะครับ นะแล้วก็เป็นเจ้าหน้าที่รัฐด้วยที่กระทำความผิดอย่างอุกอาจ ใช่ไหมครับ แล้วให้มีการได้โอกาสได้แถลงข่าวได้พูดคุย มีการย้าย เรือนจำให้ มีการดูแลอย่างดี วันนี้นะผมเลยมองดูว่า มวยจะล้มต้มคนดูหรือเปล่า ตอนเป็นข่าวดังก็ดูขึงขังขึงขัง พอเรื่องเงียบขึ้นมายังจะดำเนินคดีกันอย่างตรงไปตรงมาแบบนี้หรือเปล่า นะครับ ใช่ไหม ถึงบอกว่าวันนี้พวกผู้ใหญ่ในบ้านเมืองนี้ทำอะไรเคยคิดหัวเห็นหัวประชาชนบ้างไหมครับ หรืออยากทำอะไรก็ทำ ไม่ต้องแคร์สายตาประชาชนกันแล้วเหรอ เออ จริงๆไม่อยากจะคุยเรื่องนี้เลยแต่ไม่รู้จะคุยเรื่องอะไรเหมือนกันนะครับเอาหยิบขึ้นมาแล้วกันว่า ผมว่าเป็นอะไรที่ ถ้าเป็นประชาชนธรรมดา ว่าแม่งโดนจับไล่ล่าจับยัด เข้าฮ่องกง ใช่ไหมครับ เห็นว่าจะสู้คดีใช่ไหม จะสู้เรื่องอะไรอ่ะ ใช่ไหมหลักฐานก็ชัดสารภาพไปเรียบร้อยแล้ว ใช่ไหมครับสารภาพออกสื่อไปแล้วนี่เป็นคนทำคนเดียว ลูกน้องไม่เกี่ยวนี่เห็นไหมออกลูกหล่อ พอมาตอนนี้อ้าวตกลง จะสู้คดีแล้วเหรอ ยังไงกันเนี่ยลูกพี่ เอายังไงดีลูกพี่ เออ ใช่ไหมครับ ผมว่า เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมาต้องหลายวันแล้วมีการพยายามที่จะปิดคดีซะด้วยซ้ำเรื่องนี้มันเกิดขึ้นมาต้องนานแล้ว ใช่ไหม ถ้ามันไม่ดังไม่เป็นข่าวนี่มันจะเป็นแบบนี้หรือเปล่า ใช่ไหมมีการพยายามช่วยเหลือมีการพยายามยัดคดีทำไมปล่อย ภรรยาของผู้ต้องหาอีกคนนึงครับ เออ เนี่ยดูดิ แล้วมีการ พยายามจะปิดคดีมีการพยายามจะเป่าคดี แต่เพอเรื่องมันดังๆขึ้นมา จะด้วยอะไรก็ไม่รู้จะหักหลังกันเองหรือว่าจะ ผมไม่สนนะ ถ้าคนเราไม่ทำความผิดก็ไม่มีใครมาหักหลังแทงหลังได้ใช่ไหมครับแต่นี่มันเป็นเรื่องที่ผิดไงครับ ผิดไหมนะครับการที่ตำรวจซ้อมผู้ต้องหานี่ผิดไหม เออ เห็นมีข่าวว่าจะให้ตามสืบว่าใครเป็นคนปล่อยคลิปด้วยใช่ไหม โอ้โหเฮ้ย มันควรให้รางวัลนะ มันควรให้รางวัลคนปล่อยคลิปนะครับ เออ ไม่ใช่ไปตามล่าเขา วันนี้คือถึงแม้เขาจะเป็นตำรวจชั้นผู้น้อยแต่เขายังมีจิตสำนึก ที่ยังนำเรื่องนี้มาตีแผ่ให้กับสังคมไม่งั้นเราก็ไม่รู้เลยว่าความเน่าเหม็นและผมเชื่อเรื่องนี้ไม่ใช่มีครั้งแรกหรอกครับ มันมีเยอะกว่านี้ เนี่ยแหละมันถึงเวลาแล้วที่เราต้องปฏิรูปตำรวจนะ วันนี้ผมเห็นเลยนะว่า ตำรวจ ผมดูข่าววันนี้โอ้โห ผมเห็นนายพลใช่ไหม เยอะจริงๆประเทศเราเนี่ยอย่างที่บอกว่า สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย มันจะปฏิรูปยังไงวะ เป็นองค์กรที่ใหญ่โตมากเลยนะ ถ้าประยุทธ์ทำตอนเนี่ยตอนที่ยึดอำนาจใหม่ๆมันก็จบไปแล้ว แต่ไม่ทำ แล้วจะมาทำตอนนี้จะทำยังไง จะกล้าหรือเปล่า เออใช่ไหม วันนี้ห้างร้านต่างๆถามดีกว่า ใครแม่งไม่จ่ายมั้งอะ ยิ่งใครทำธุรกิจแบบ ผิดไม่ผิดกูไม่รู้แม่งจ่ายมั้งไว้ก่อน สามพัน ห้าพัน เอาดีกว่าคนรู้จักผมเนี่ยมีนานเนี่ย ต้องจ่ายเดือนเท่าไหร่เดือนสามพันเปิดร้านกาแฟเนี่ย ร้านกาแฟเนี่ยยังต้องจ่ายเดือนละสามพัน ท้องที่ไหน เพราะไม่ไงแม่งมันลูกค้าจอดรถซื้อไม่ได้นะ แล้วนั่นถึงบอกไงว่าวันนี้ตำรวจมันถึงรวยกันชิบหายอ่ะ เก็บหมดครับ ยิ่งโซนไหนเป็นโซนธุรกิจมีห้างร้านเยอะๆนี่ต้องเก็บหมด ยิ่งตรุษจีนนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนี่เป็นนี่เอ็กซ์ต้านะครับช่วงตรุษจีนนี่ครับ แม่งตีเนียนเป็นคนจีนเลยมารับอังเปา <laughs> ใช่ไหม บรรดาเฒ่ากงเฒ่าแก่เนี่ยก็เตรียมซองไว้ให้อยู่แล้ว บรรดาตำรวจชั้นผู้น้อยนี่ก็เดินเข้าไปหวัดดีครับ รับซองอังเปากันหมดครับ พอช่วงเวลาปกติก็เอา ช่วยดูแลรถ ดูแล เคลียร์ตั๋วเล็กๆน้อยๆให้แต่ถ้าไม่จ่ายนะมึงมีเรื่องเนี่ยกูบอกให้ เอาดีกว่าใครใครอยู่นี่ใครทำธุรกิจมั้งมีใครบ้างที่ที่ต้องจ่ายใครบ้างที่ไม่จ่าย เออ ผมเป็นชิปปิ้งนำเข้าอะไรรถจะจ่ายตู้ละห้าพันใช่ไหม คุณทำงานกับราชการนะคุณไม่จ่ายนะแม่งเลยปวดกระบาลมาก ถ้าจ่ายแล้วจบอ่ะไม่จ่ายแล้วแม่งเรื่องเยอะ นำเข้า แม่งเปิดตู้นี่ แม่งลื้อเละหมดใช่ไหมครับ ทั่วประเทศนี้เราจะทำยังไงดีครับจึงจะแก้ระบบคอร์รัปชันได้ ประเทศนี้บอกเลยว่าวันนี้เราต้องแก้เรื่องคอร์รัปชันเป็นอันดับแรกเลย ถ้าไม่แก้เรื่องคอร์รัปชันมันทำอะไรไม่ได้เพราะทุกอย่างมัน มันผิดตั้งแต่เริ่มต้นแล้ว กัดกระดุมเม็ดแรกผิดเม็ดอื่นก็ผิดไปหมดอ่ะ กัดเม็ดแรกผิดแล้วกัดเม็ดที่สองถูกมันก็มันก็ไม่ได้ ถ้ากัดเม็ดแรกผิดเนี่ยมันก็ต้องกัดกัดผิดไปทั้งแถวอ่ะ